กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมยังสรุปเรื่องราวของโจ้คู้บอนสางแค้นแก๊งจิ้งเหลนไฟสิบปีแก้แค้นยังไม่สายมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่าโจ้เขามีฉายาว่าโจ้คู้บอนกันเพื่อนเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วกันเพื่อนปรากฏว่ามีแก๊งหนึ่งกันเพื่อนชื่อว่าแก๊งจิ้งเหลนไฟมาไล่ทำร้ายเขากันเพื่อนยี่สิบลุมหนึ่งกันเลยทีเดียวมาปิดกล่องตัวของโจกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโจกันเพื่อนพยายามวิ่งหนีแต่แก๊งจิ้งเหลนไฟตรงนี้ไม่ยอมลดลาวาศอกใช้มีดไล่ฟันใช้ไม้ไล่ตีกันเพื่อนตัวของโจยกมือไหว้พี่ครับพี่ครับพอเถอะครับพอเถอะครับปรากฏว่าตัวของโจบาดเจ็บสาหัสเขากลายเป็นคนพิการกันเปื้อนมือข้างหนึ่งของเขาใช้งานไม่ได้เวลาเขาสาวแหนตำแตงตรงนี้เองเขาต้องทำนิ้วเป็นรูปตัววีเอาขี้ไปที่กระบอกข้าวหลามของเขาสาวเข้าสาวออกให้ไม่ใช่นับหยอกหยอกคนบ้าอะไรจะช่วยตัวเองแบบนั้นกันเพื่อนตัวของโจ้ใช้งานมือไม่ได้กันเพื่อนกลายเป็นคนพิการวันดีคือดีมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแชมป์กันเพื่อนตัวของแชมป์เองทำงานอยู่บริเวณหน้าวินของโจ้กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโจ้กันเพื่อนคิดว่าแชมป์นี่แหละคือหัวหน้าแก๊งจิ้งเหลนไฟกันเพื่อนตัวของแชมป์ขี่รถมาทำงานตัวของโจ้เห็นเข้าพอดีชี้ชัดหน่อยแน่เมื่อสิบปีที่แล้วมึงทำร้ายกูกันเพื่อนตัวของโจ้ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนตัดสินใจวิ่งเปรเข้าไปหาตัวของแชมป์หัวหน้าแก๊งจิ้งเหลนไฟในความคิดของโจ้ตัดสินใจใช้ลูกฟรีคิกกันเพื่อนกระโดดถีบตัวของแชมป์ล้มเป็นลูกขนุนกิ้งคุลุมคุลุมกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นตัวของโจ้กันเพื่อนได้ใช้บาทาไร้เงาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานย่ำไปที่กระหม่อมกันเพื่อนเตะไปที่ยอดหน้าเป็นลักษณะช้อนหน้าแกงกันเพื่อนเสียงดังโบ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 ตัวของแชมป์ได้แต่ร้องครวญครางจริดจริดจริดให้ไม่ใช่นะอันนั้นมันจิ้งหรีดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ครับพี่ครับอย่าทำผมจังหวะนี้เองตัวของโจไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนแขนครั้งนี้มันฝังใจกันเพื่อนเขาได้ตัดสินใจใช้ฝ่าเท้าเหยียบศีรษะของแชมป์กระแทกกับพื้นกันเพื่อนดังกับลูกแตงโมดังโบโบโบตัวของแชมป์ถึงกับสลบคาตีนหลับกลางถนนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนจังหวะนี้เองเมียของแชมป์เห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยเข้ามาห้ามเข้ามาแยกชาวบ้านร้านตลาดก็ช่วยกันอีกหลายแรงกันเพื่อนบอกว่าหยุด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 ทำร้ายกันกันเพื่อนตัวของโจก็เลยตัดสินใจหนีไปส่วนตัวของแชมป์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนเรื่องราวความอีลุงตุงนางระหว่างโจ้คู้บอนกับแก๊งจิ้งเหลนไฟจะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของแชมป์เป็นอริเก่าของโจ้จริงหรือไม่หรือว่าโจ้คิดไปเองหลอนไปไกลคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของโจ้คู้บอนสางแค้นแก๊งจิ้งเหลนไฟเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ซอยคูบอนยี่สิบเจ็ดกันเพื่อนแขวงท่าแหลงนาทีแห่งนี้เคยมีแรงคอย เฝ้าจับจ้องมองผู้คนล้มหาย จะลองทำไมลองไปเรื่อย แขวงบางเขนอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายภูวนาถกันเพื่อนเขามีชื่อเล่นว่าโจตัวของโจมีฉายาว่าโจ้คู้บอนกันเพื่อนนะปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบห้า ปี ก่อนหน้านั้นตัวของโจกันเพื่อนเขาทำงานบริษัทรายได้ดีกันเพื่อนเป็นหัวหน้างานด้วยซ้ำไป ผมขอเรียกสั้นๆว่าโจก็แล้วกันกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วตัวของโจเขาไปเที่ยวคาราโอเกะกันเพื่อนเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นกันเพื่อนเขาอยู่แถวคูบอนมาตั้งแต่เกิดกำเนิดอยู่แถวนี้กันเพื่อนเขาก็เลยไปคนเดียวเปล่าเปลี่ยวเดียวดายกันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาไปเจอกับแก๊งจิ้งเหลนไฟกันเพื่อนมาร่วมประมาณ ยี่สิบ คนกันเลยทีเดียว มาเที่ยวคาราโอเกะที่เดียวกับเขากันเพื่อน มีการกินมีการดื่มมีการสังสรรค์กันกันเพื่อน หลังจากคาราโอเกะเลิกตรงนี้เองเกิดเขม่นกันกันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของโจกันเพื่อนถูกปิดกล่องกันเลยทีเดียวจากคน ยี่สิบ คนกันเพื่อน ยี่สิบลุมหนึ่งไล่ทำร้ายตัวของโจกันเพื่อนเอามีดไล่ฟันเอาไม้ไล่ตีกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของโจกันเพื่อนวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดกันเพื่อน แต่ว่าแก๊งจิ้งเหลนไฟตรงนี้ไม่ยอมลดลาวาศอก ใช้มีดไล่ฟันตัวของโจกันเพื่อนเข้าบริเวณลำตัวเข้าบริเวณมือ ส่วนศีรษะของเขาตรงนี้ถูกไม้ตีเละกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ตัวของโจต้องวิ่งเข้าไปหลบที่บ้านชาวบ้านกันเพื่อนพร้อมกับยกมือไหว้ขอแก๊งจิ้งเหลนไฟ บอกว่าไว้ชีวิตผมเถอะกันเพื่อนก้มกราบเท้ากันเลยทีเดียวกันเพื่อนร่ำให้น้ำตาหลั่งรินกันเพื่อนบอกพี่ครับพี่ครับอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลย ผมมีลูกมีเมีย ผมมีครอบครัวต้องเลี้ยงดูกันเพื่อน แผลนั้นเองก็เลยจบด้วยการที่ชาวบ้านช่วยเหลือโจไว้กันเพื่อนส่งตัวของโจไปโรงพยาบาลจังหวะนี้เองกันเพื่อนตัวของโจรักษาตัว ปรากฏว่าหมอช่วยไม่ได้หมอแก้ไขไม่หายกันเพื่อน มือของโจพิการกันเพื่อน เขาใช้มือไม่ได้เขาใช้มือไม่ไหวกันเพื่อนแม้แต่ช่วยตัวเองตรงนี้เองเขายังต้องให้คนอื่นช่วยให้ช่วยสาวแหนตำแตงไม่ใช่นะหยอกหยอกไม่ถึงขนาดนั้นกันเพื่อน เขากลายเป็นคนพิการกันเพื่อน จังหวะนี้เองเขาไม่สามารถไปทำงานที่บริษัทได้ เนื่องจากว่ามันต้องใช้มือกันเพื่อน เขาก็เลยถูกบังคับให้ออกจากงาน หลังจากนั้นตัวของโจก็มาขับวินกันเพื่อนชีวิตของเขาก็เริ่มตกต่ำเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเขามีรายได้ดีกันเพื่อนจากการทำงานประจำพอมาขับวินตรงนี้ชีวิตของเขาก็เริ่มขัดสนกันเพื่อนชักว่าวไม่ค่อยแตกไม่ใช่นะชักหน้าไม่ถึงหลังกันเพื่อน ตรงนี้เองก็เลยทำให้เขามีชีวิตที่ยากลำบากขึ้นไปทุกวันกันเพื่อน ในจังหวะนี้เองความแค้นมันก็สะสมอยู่ในใจของโจกันเพื่อน ถูกทำร้ายยังไม่พอพิการแถมตกงานอีกต่างหากกันเพื่อนโจเองรอวันสางแค้นกันเพื่อน ปรากฏว่าผ่านไป สิบ ปีกันเพื่อนในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าพระออกบิณฑบาตกันเพื่อน พระแถวนี้ออกบิณฑบาตมืดไม่ได้เนื่องจากว่าดีดกลัวหลอนกลัวหลอกไม่ใช่นะพระแถวนี้ออกบิณฑบาตสายกันเพื่อน ตัวของโจกันเพื่อนเขานั่งอยู่บริเวณวินมอเตอร์ไซค์ของเขากันเพื่อนจังหวะนี้เองกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายไพรัตน์กันเพื่อนนามสกุลม่วงเขียว อายุ สี่สิบสอง ปีชื่อเล่นว่าแชมป์กันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าแชมป์ก็แล้วกัน ตัวของแชมป์ทำงานโรงงานลูกชิ้นกันเพื่อนอยู่บริเวณหน้าวินของโจกันเพื่อน ตัวของแชมป์เป็นคนขับรถสิบล้อตู้ทึบกันเพื่อนส่งลูกชิ้น จังหวะนี้เองแชมป์กำลังจะเข้างานกันเพื่อนขี่รถผ่านวินของโจพอดี ตัวของโจเขาจำได้กันเพื่อน อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของโจ บอกว่าแชมป์นี่แหละคือหนึ่งในแก๊งจิ้งเหลนไฟที่เคยลุมทำร้ายเขาเมื่อสิบปีที่แล้วกันเพื่อนความแค้นครั้งนี้ก็ปะทุขึ้นอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนช่วงเช้าๆอากาศเย็นๆแต่ความแค้นมันระอุในใจกันเพื่อนตัวของแชมป์กำลังจะเลี้ยวเข้าโรงงานกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโจ้ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนตัดสินใจวิ่งปรีมาหาแชมป์ที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่กันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็กระโดดฟรีคิกกันเพื่อนสองขากันเลยทีเดียวถีบไปที่ตัวของแชมป์กันเพื่อนตัวของแชมป์ล้มเขาเมากลิ้งเป็นลูกขนุนกันเพื่อนพร้อมกับร้องถามกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยพี่ทำผมทำไมลักษณะเป็นแบบนั้นไปแต่ตัวของโจ้ไม่ยอมบอกไม่ยอมอธิบายกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็เริ่มแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับแชมป์กันเพื่อนเดินเข้าไปใกล้ๆกันเพื่อนเตะช้อนหน้าแกงกันเพื่อนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะสาดไปที่หน้ากันเพื่อนหน้าของแชมป์ถึงกับสั่นถึงกับหันกันเลยทีเดียวกันเพื่อนนั่งยองๆถูกเตะช้อนหน้าแกงตรงนี้เพื่อนๆก็นึกภาพเอาว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันเพื่อนตัวของแชมป์ล้มฟุบไปกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโจกันเพื่อนได้ตัดสินใจใช้วิชาบาทาไร้เงาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานย่ำไปที่กระหม่อมกันเพื่อนใช้ฝ่าเท้ากดไปที่กระหม่อมกระแทกกับพื้นกันเพื่อนนึกว่าทุบลูกแตงโมกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นอีกหนึ่งรอบโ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 บหลังจากนั้นตัวของแชมป์ก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมถูกตีผมถูกตีลักษณะเป็นแบบนั้นไปดอกสุดท้ายตัวของโจ้ตัดสินใจอัดไปที่หน้าอีกหนึ่งทีกันเพื่อนเสยไปที่ปลายคางจังหวะนี้เองตัวของแชมป์หลับกลางอากาศนอนนิ่งกลางถนนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนในจังหวะนี้เองเมียของแชมป์กันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณสี่ร้อยซีซีโคตรอวบให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองจะไปบรรยายทำไมกันเพื่อนเมียของแชมป์ซึ่งอยู่บริเวณหน้าโรงงานกันเพื่อนปกติเขาก็ทำงานที่นี่มากับแชมป์กันเพื่อนเขากำลังเดินเข้าโรงงานปรากฏว่าเห็นผัวถูกทำร้ายเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งมาห้ามกันเพื่อนบอกว่าหยุดหยุดหยุดอย่าทำผัวหนูอย่าทำผัวหนูชาวบ้านร้านตลาดแตกตื่นกันเพื่อนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่บริเวณหน้าโรงงานตรงนี้รวมๆสิบคนก็เลยจับสองคนนี้แยกออกจากกันกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองตัวของแชมป์สลบไปแล้วส่วนตัวของโจ้ไม่มีใครได้ทำอะไรเพียงถูกห้ามออกไปเท่านั้นกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของโจ้กันเพื่อนเขาก็เดินเท่ๆไม่ใช่นะเดินออกจากจุดเกิดเหตุไปกันเพื่อนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจังหวะนี้ชาวบ้านร้านตลาดก็เลยช่วยกันกันเพื่อนพาตัวของแชมป์ที่อยู่ในอาการสลบสลายพร้อมกับร่างกายที่สะบักสะบอมไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนณปัจจุบันนี้ตัวของแชมป์ปลอดภัยดีกันเพื่อนมีแค่บาดแผลบริเวณศีรษะที่ถูกกระแทกจากสันแข้งของโจ้เท่านั้นเองกันเพื่อนตอนนี้เองตัวของแชมป์ออกจากโรงพยาบาลพร้อมกับเดินทางไปแจ้งความจับตัวของโจ้ในข้อหาทำร้ายร่างกายที่สน.คันนายาวกันเพื่อนทีนี้ประเด็นที่ว่าตัวของแชมป์เป็นแก๊งจิ้งเหลนไฟเป็นอริเก่าของโจ้จริงหรือไม่ตรงนี้แชมป์เขาออกมาปฏิเสธกันเพื่อนเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ประมาณ ห้าหก ปีเท่านั้นกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตอนที่เขาเข้ามาทำงานใหม่ๆเขาก็เคยได้ยินข่าวว่ามีคนไล่ทำร้ายกันบริเวณหน้าโรงงานจนถึงขั้นพิการกันเพื่อนแต่ตัวของแชมป์เขาไม่ได้ทำกันเพื่อนเขายืนยันสามชา ว่าตรงนี้เองเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเพื่อน อาจจะเป็นความเข้าใจผิด อาจจะเป็นความหลอกหลอนของโจ้คิดไปไกลคิดไปเองหรือเปล่า อันนี้เขาไม่แน่ใจแต่เขายืนยันว่าจะดำเนินคดีตัวของโจ้ให้ถึงที่สุดกันเพื่อน ในมุมของโจ้เองกันเพื่อน หลังจากเขาก่อเหตุตรงนี้เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน ยังใช้ชีวิตเหมือนปกติยังกลับมาขับวินเหมือนเดิมกันเพื่อน ตัวของโจ้ก็ออกมาชี้แจงแถลงไขในมุมของเขากันเพื่อน เขาบอกว่าเขาจำไม่ผิดคนแน่ๆ วันนั้นเองเขาจำได้ดีกันเพื่อนว่าแชมป์นี่แหละคือหนึ่งในแก๊งจิ้งเหลนไฟที่ลุ่มทำร้ายเขากันเพื่อน แผลนี้เองเขาก็เลยชำระแค้นสิบปีสางแค้นยังไม่สายกันเพื่อน ในมุมของกฎหมายตัวของโจ้มีในกระเป๋าแน่ๆหนึ่งข้อหานั่นก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บกันเพื่อนอัตราโทษสองปีหากตำรวจมีการเรียกตัวไปสอบถ้าหากตำรวจมีการเรียกตัวไปรับทราบข้อกล่าวหานี่ก็คือสิ่งที่โจ้จะได้รับหลังจากนี้ไปกันเพื่อนสุดท้ายที่สุดผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องแก๊งจิ้งเหลนไฟกับตัวของโจ้ตรงนี้เองตัวของโจ้คิดไปเองคิดไปไกลหรือเปล่าหรือว่าตัวของแชมป์ก่อเหตุจริงๆเมื่อสิบปีที่แล้วแต่ออกมาแก้ตัวออกมาแก้ต่างตรงนี้ผมไม่แน่ใจต้องติดตามตอนต่อไปกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของโจ้คู้บอนกันเพื่อนที่ไปสางแค้นแก๊งจิ้งเหลนไฟที่เคยก่อเหตุทำร้ายเขาเมื่อสิบปีที่แล้วสิบปีสางแค้นยังไม่สายตราบใดที่ยุทธภพยังมีม้าให้ดูให้ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนใจร้อนนอนที่แคบกันเพื่อนดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครตายแค่บาดเจ็บสาหัสแค่บาดเจ็บเล็กน้อยตรงนี้ก็ว่ากันไปในมุมของกฎหมายกันเพื่อนส่วนมากวิถีของนักเลงเส้นทางเส้นนี้ไม่ตายก็ติดคุกกันเพื่อนฟังแล้วคิดคิดแล้วฟังกันเพื่อนตรงนี้ตึกตองกันให้ดีจะทำอะไรตรงนี้นึกถึงอนาคตนึกถึงหน้าลูกหน้าเมียเพราะเวลาผ่านมาตรงนี้มันไม่มีโอกาสแก้ไขหากเรื่องราวนี้มีคนตายก็ย่อมมีคนติดคุกกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม